บางทีเรามองดูคลิปแล้วเราจะรู้สึกว่าเออเนาะเปรียบเทียบกับตัวเองเฮ้ยเราโชคดีกว่ามากมาย เจ็ดโมงเช้าเดินออกจากบ้านทำงานนะคะ ชีวิตคนเราถ้ามีงานทำเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าหนึ่งเนาะ อ่าเขาเรียกว่ากระปี้กระเป๋าในยามเช้านะคะ ไม่รู้สิตัวยายจ๋าเป็นแบบนั้น <laughs> นี่เลยเจ็ดโมงเช้าเดินออกมา อ่ารถก็จะออกมาประมาณสิบ นาทีนะคะหรือว่าสิบห้านาทีบางทีเลทเนาะประมาณนี้เลยชีวิตประจำวันของอีแจ๋วในยามเช้าวันนี้ อากาศดีนะคะอุ่นๆหน่อยๆไม่หนาวแล้วก็ไม่มีลม ไม่เหมือนเมื่อวานแล้วก็สองวันที่ผ่านมา เออสดชื่น เนาะ เติมพลังเขาเรียกว่า อาอากาศกับตอนเช้าเนี่ยเป็นอะไรที่สดชื่นมากๆเลยนะคะถ้าเรามีเป้าหมาย เรามีความหวังเรามีสิ่งที่เราทำแล้วได้ในสิ่งที่ เราต้องการอ่ะเออถึงแม้จะเหนื่อยนะแต่อย่าให้เหนื่อยใจเด็ดขาดนะคะพี่น้องขา หลายๆคนเหนื่อยใจมันจะทุกข์มากเลยเพราะหัวใจเราเป็นเหมือนคล้ายๆว่า อ่าพลังใช่ไหม ร่างกายเนี่ย ถ้าสมมุติเรามีหัวใจที่ มีความสุขหรือว่าเออไม่ทุกข์จนเกินไปหรือว่าไม่อ่าเก็บอะไรไว้ค้างคาใจของตัวเองยายจ๋าว่าคนเรา อ่าจะมีแนวคิดหรือว่ามีพลังที่จะเดินหน้านะในแบบที่เราเป็นนะคะหลายเรื่องราวที่เจอเรื่องลบๆยายจ๋าฟังแล้วก็ เศร้าใจเนาะแต่ก็ขอบคุณที่ได้มาพูดคุยนะคะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันในต่างแดน อากาศดูสิ มืดครึ้มแต่ว่าเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยชอบมากเลยนะคะ บางทีเราอยู่ในบ้านเฉยๆอ่ะ อยู่แต่ข้างในนะ แล้วตาก็จะมองอยู่แต่หน้าจอคอม ตาฝ้าตาฟาง เพลียไปทั้งร่างกายนะคะแต่พอได้ทำงานติดต่อกัน สองสาม วันวันนี้สามวันวันที่สามนะ กับกระปี้กระเป๋าสดชื่นเด้อ <laughs> เขาเอิ้นว่าคนบ่มักสบาย <laughs> คนบ่มักดีเด้อเป็นคุณนายกับเขาบ่ได้พี่น้อง <laughs> เนี่ยเห็นไหมเดินออกมาสามนาที ก็ถึงถนนใหญ่แล้วนะคะ เออ เนาะ เพราะนี่แหละเขาเรียกว่าคุณนายขับรถไม่เป็น <laughs> แต่จริงๆแล้วถ้าขับรถก็ อ่ารถเมล์ <laughs> อันนี้ของนักเรียนนะคะ ถ้าขับรถก็เอาเข้าไปในเมืองไม่ได้นะคะไม่ไม่มีที่จอด แล้วก็ไม่คุ้มกับราคาค่า จอดรถด้วยพี่น้องคะ ขึ้นรถเมล์เนี่ยดีแล้วนะคะ <laughs> เนาะ ทุกสิ่งถ้าเรามองว่าดีดีหมดพี่น้องจ๋า นะคะทุกสิ่งถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่ แล้วมันทำให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการดีหมดนะคะอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครเนาะจริงๆ จริงๆนะคะนี่คือหัวใจสำคัญ ของการดำเนินชีวิตยายจ๋าว่า ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ไม่ว่าอยู่เมืองไทย หรืออยู่ที่นี่ก็ตามถ้าเราไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครว่าโอ้โหชีวิตฉันต้องเป็นอีแจ๋วทำงานโรงแรมทำความสะอาด เหนื่อยนะเว้ย <laughs> เหนื่อยค่ะเหนื่อยนะ ไม่มีอะไรได้มาฟรี <laughs> ไม่มีอะไรได้มาฟรีนะคะแล้วก็ แต่ ถ้าเรามองว่าสิ่งที่เราได้ในตอนนี้ดีกว่าเมื่อก่อน ถ้าเรามองว่าวันนี้เราทำอะไรได้เยอะ และมากมายกว่าแต่ก่อน ถ้าเรามองว่าสิ่งที่เราทำมีคุณค่ากับครอบครัว นะตรงนี้ต่างหากที่จะเป็นพลังและกำลังใจให้กับเราสู้กับทุกเรื่องราวทุกสถานการณ์นะคะยืนอยู่ตรงนี้แสงหน้ากำลังสวยเลยพี่น้องเอ้ยงามเปิ้นเวินแต่เช้าแหม <laughs> ไม่เครียดนะคะไม่เครียดเนาะ เพราะฉะนั้นหนึ่งสิ่งสำคัญ นะ แสงไฟบนถนนเห็นไหม ชีวิต คือเส้นทางนะคะหนึ่งสิ่งสำคัญ ของตัวเราเลยเนี่ยก็คือ จงภูมิใจในตัวเองนะคะจงภูมิใจในสิ่งที่เรามี เนาะจงรักษาในสิ่งที่เราได้อยู่ในมือไว้ให้ดี อย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใคร เพราะจริงๆแล้วทุกๆคน ก็มีปัญหา อ่าแต่ว่ามันแตกต่างกันไป เนาะแตกต่างกันไปนะคะเพราะว่าแตกต่างแนวคิดแตกต่างเป้าหมาย แตกต่างมุมมองนะคะและแตกต่างการรับผิดชอบ เนาะอันนี้คือหัวใจสำคัญของเมียฝรั่งในต่างแดนยายจ๋าอยากบอกทุกคนว่า ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรนะคะ เออเราต้องสู้ เพราะเราคือคนสำคัญและทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราลองย้อนมองจริงๆมันเกิดขึ้นจากการกระทำของเรา อ่าไม่ว่าเรื่องครอบครัว เรื่องสามี หรือเรื่องราวต่างๆที่เข้ามานะคะมันมีส่วนผสม อ่าจากการกระทำของเราเราอาจจะปล่อยปละละเลยเราอาจจะให้เขามากจนเกินไปจนเขาเคยตัวนะคะ เพราะฉะนั้น ยายจ๋ามองว่าเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะหยุดหรืออ่าจะเดินต่อหรือจะตัดสินใจอะไร มันก็อยู่ที่เรานะคะมันอยู่ที่เราจริงๆว่าเราจะแก้ปัญหายังไงนะคะผลสุดท้ายแล้วมันก็มีทางออกเนาะ ดูท้องฟ้านะคะด้านนู้นคือ อ่าเข้าเมืองไปทำงานเนาะ ทางนี้ทางนี้เข้าเมืองเลเวนนะคะทางอีกทางหนึ่งด้านนี้ด้านหน้านี้นะคะทางบ้านยายจ๋านี้ก็จะเป็นเมืองบรัสเซลทางบ้านแม่แสบเนาะน้องแอปเปิลอยู่ทางบรัสเซลนะคะ อ่าชีวิตในยามเช้า เพราะฉะนั้นเนาะเราก็ต้อง รู้จักสร้างพลังและกำลังใจให้กับตัวเองมีบางอย่างที่เราแก้ไม่ได้นะคะเออเพราะเราหวัง อันนี้คือหัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งคนอกหักเพราะมีความหวัง อ่าถ้าหวังสูงก็เจ็บหนักนะคะเหมือนเรื่องสามีเป้าหมายเออความหวังแต่งงานกับผัวฝรั่งเพื่อที่จะสบายมาอยู่ต่างแดนแต่มาถึงแล้วอยู่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างที่เราวาดฝันไว้ทางเมืองไทยอันนี้ก็ผิดหวังนะคะแต่ถ้าเรามองอย่างสม่ำเสมอแล้วเข้าใจชีวิตจริงอ่ะมันไม่ใช่นางเอกในละครนะเออแต่งงานแล้วจบมาสวมแหวนแล้วจบนะคะ แต่ ชีวิตที่จะก้าวมาอยู่ต่างแดน ก้าวแรกนะคะยายจ๋าอยากฝากบอกทุกๆคนเลยว่า คิดดูให้ดีว่าตัวเราพร้อม แล้วเหรอ กับชีวิตที่จะต้องมาเริ่มต้นใหม่ในต่างแดน คิดดูให้ดีว่า เราพร้อมแล้วเหรอที่จะ ยอมพลัดพรากจากพ่อแม่นะคะหรือลูกคนที่เรารักที่อยู่เมืองไทยที่เราเอามาด้วยไม่ได้นะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้ พอเรามาอยู่ตรงนี้แล้ว เรากลับไปยากยากเหลือเกินนะยิ่งยายจ๋ามีลูกที่นี่ยิ่งเรามามีลูกที่นี่นะคะ เนาะพ่อแม่เจ็บป่วยยิ่งเราทำงานลางานก็ยากนะคะการบินไปก็ยากยิ่งปัจจุบันนี้โรคโควิดเข้ามาเนี่ยยิ่งแย่กันไปใหญ่มันเป็นความเจ็บปวด ถ้าคุณมีโอกาสเลือกเนาะถ้าคุณมีโอกาสเลือก ที่จะอยู่เมืองไทยได้นะคะเออนี่แหละอีกจุดหนึ่งเนาะขอย้อนอีกครั้งนะคะวกไปวนมาขออภัยพี่น้องอืมคนที่ อันนี้ยายจ๋าพูดคุยกับเมียฝรั่งที่เลือกสามีแก่นะคะว่า คนที่อยากได้สามีแก่เนี่ยเพราะอะไรหวังที่จะ อ่าได้สามีเป็นชูนก็คืออ่าเงินอ่าเกษียณ แล้วคนแก่ฝรั่งเกษียณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้อยู่เมืองไทยนะคะมีโอกาสที่จะไปอยู่เมืองไทยเยอะเนาะอันนั้นก็คือความโชคดีของแม่บ้านนะคะพี่ๆทุกคนที่มีโอกาสได้เป็นมาดามเมืองไทยเนาะจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดบ้านได้นะคะดูแลสามีได้แต่เราก็เรามัดระวังและก็รักษาให้ดีนะคะหลายๆคน พอได้สามีแก่ เจอสามีป่วยเนาะแล้วต้องมารักษาหรือมาอยู่ที่นี่ผลสุดท้ายไม่ได้ไป เจอนิสัยงี่เง่าเนาะดูแลยามเจ็บเฒ่า อันนี้ก็ทุกข์ยากกันเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่แน่นอนอืมขอให้ทุกคนโชคดี แล้วเจอคนที่ดีอย่างที่หวังนะคะ อย่างที่ตั้งใจเนาะอย่างที่ตัวเองอยากได้นะคะ เพราะชีวิตเราเนี่ย เอ่อเขาเรียกอะไรการหาผัวไม่ว่าฝรั่งผัวแก่ผัวหนุ่มผัว อืมปานกลางนะคะ ขอเพียงแค่เนาะสำหรับตัวยายจ๋าโชคดีก็ขอเพียงแค่ให้เขารักเราและเข้าใจเออและให้โอกาสเราอืมพูดคุยได้ทุกเรื่องราวนะคะ แต่สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเริ่มต้นเรียนรู้ตั้งแต่แรก ให้อิสระตัวเองตั้งแต่แรก อย่านะคะ อย่าคิดว่าเรามีผัวฝรั่ง เราจะต้องดูแลหรือว่าให้เกียรติเขาหรือปล่อยให้เขาทำอะไร ได้ทุกอย่างทนเพื่อเงิน เนาะที่เขาให้เรานะคะ เพราะแรกๆคุณจะทนได้ แต่พอนานไปคุณจะเจ็บปวด สุดท้ายมันก็สุดทนนะคะ แต่ถ้าสมมุติเริ่มต้นด้วยความเข้าใจไม่ว่าหนุ่มหรือแก่ เออ เจอคนดีรักเราและยอมรับนิสัยที่เราเป็นตั้งแต่แรกเข้าใจตั้งแต่แรกย่อมดีแก่เราแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวเราเท่านั้นที่เป็นคนเลือกเนาะแต่ถ้าเลือกมาแล้วนะคะ มันยังผิดพลาด ตรงเนี้ยเราต้องมาพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอดทนนะคะเนาะปรับนะคะหามุมที่เราคิดว่าเราได้เรามีคุณค่าและสำคัญกับเราแต่ ทนแล้วไร้ค่า ทนแล้วไม่มีอะไรในมือ ไม่เห็นคุณค่า อันเนี้ยยายจ๋าบอกตรงๆเลยว่า อย่าปิดโอกาสตัวเองนะคะ จริงๆ เออชีวิตเรายังไปได้อีกไกล ถ้าเรามั่นใจที่จะเดินหน้า ชีวิตเรายังมีโอกาสอีกมากมาย ถ้าเราเลือกที่จะให้โอกาสตัวเองนะคะ แต่หลายๆปัญหาที่ยายจ๋ามาพูดคุย ทุกคนมีเหตุผลส่วนตัว นะ สิ่งที่ได้มันทดแทนความเจ็บปวด เออ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็เลือกเพื่อตัวเองเนาะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจทุกๆท่านเนาะ เจอคนดี คนที่รักเราและให้เราได้ และให้โอกาสเราได้เรียนรู้นะคะ หนึ่งสิ่งสำคัญยายจ๋าขอย้ำอีกครั้งนะคะ ความรู้ไม่ว่าเราไปอยู่ที่ไหนนะ ภาษาความรู้ หรือสิ่งที่เราควรรู้เนี่ย อย่า พยายามนิ่งเฉยนะคะ อย่าคิดว่าวันนี้ฉันไม่ต้องทำอะไร เพราะสามีดูแลอยู่ มีสามีรถเมล์มาแล้ว <laughs> มีสามีดูแลอยู่นะ เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราอยู่กับเขาไปจนเราตายก่อนโอเค โชคดีก็ยกให้เขาดูแลไป แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นหรือเลิกลากันกลางคันเนี่ย เราจะทำยังไงนะคะ อันนี้มีตัวอย่างให้ดูเนาะใน YouTube ทั่วไปมากมายตอนนี้ปัจจุบันที่มาแบ่งแชร์ชีวิตจริงกันนะคะ แต่จงย้อนมองตัวเองว่าทุกๆวิดีโอ ที่เข้ามาเล่าสู่กันฟังเป็นวิทยาทานนะคะ บางทีเรามองดูคลิปแล้วเราจะรู้สึกว่าเออเนาะเปรียบเทียบกับตัวเองเฮ้ยเราโชคดีกว่ามากมายยายจ๋ารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคะพี่น้องขา อ่าลองนึกดูนะลองคิดดูนะคะลองฟังและทำนองดูว่าชีวิตเรายังโชคดีกว่าอีกหลายๆท่านนะคะเมียฝรั่งหลายๆคนที่เจอปัญหาที่แสนเจ็บปวดอืมหลายเรื่องราวนะคะที่ตัวเราคิดว่าถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราคงทนไม่ได้อืมจริงๆยายจ๋ารู้สึกอย่างนั้นจริงๆบางเรื่องราวนี่โหทำไมเขาถึงได้มีความอดทนขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละจะเป็นแรงบันดาลใจแรงจูงใจให้เรารู้สึกว่าเรายังโชคดีกว่าอีกหลายๆคนนะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะรถเมล์มาแล้วพี่น้องอีแจ๋วทำงานค่ะบ๊ายบาย